วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่พิเศษในหมู่บ้านป่าซางจังหวัดลำพูน การเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการของศูนย์พัฒนาครอบครัวแห่งใหม่ การอุทิศนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตและเสริมสร้างคนรุ่นต่อไป
เราหวังว่าสถานที่นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับชุมชน การพัฒนาครอบครัว แล้วก็จะทำให้เด็กๆนั้น ห่างไกลจากยาเสพติด
13 วันที่ผ่านมาที่ดินแห่งนี้ยังเป็นพื้นดินที่ทรุดโทรมอยู่เลย แต่ด้วยความขยันและวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ ที่นี่ได้กลายเป็นศูนย์แห่งความหวัง สำหรับการกีฬา การเรียนรู้ และการเปลี่ยนแปลงชีวิต
มันไม่ต้องมียาเสพติดเนาะเด็กมันทำอย่างเนี้ยดีแล้วเนาะคือสนับสนุนเด็กอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะ
การมาจัดกีฬาที่นี่ครับ
อ๋อม่วนดี
ม่วนดีเนาะ
สนุกดี
ครับผม
จากการเกษตรไปจนถึงการสร้างสาวก ความยั่งยืนคือหัวใจของวิสัยทัศน์นี้ โดยมีแผนสำหรับการทำฟาร์มปลา การทำฟาร์มไก่ และการฝึกอาชีพ
So we see a lot of different ways we can use this center.
เราเห็น วิธีการมากมายที่เราสามารถใช้ในศูนย์แห่งนี้ได้
Sustainability projects is big on our list.
โครงการด้าน ความยั่งยืน เป็นสิ่ง สำคัญในแผน
There's a lot of land here.
ของเรา ที่นี่มีพื้นที่มากมาย
There's a fishing pond.
รวมถึงบ่อปลาด้วย การเริ่มต้นบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นที่ป่าซาง เพื่อเยาวชน เพื่อครอบครัว และเพื่ออนาคต